อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการผู้ออกแบบชีวิตครับชีวิตของเราทุกคนจะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับว่าเราเป็นผู้ออกแบบนะครับทั้งในภพชาตินี้แล้วก็ภพชาติต่อไปเบื้องหน้าครับดำเนินรายการโดยคุณสายใจวลีและผมรณกรอิ่มกำชัยรับหน้าที่ดำเนินรายการครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็เป็นประจำนะคะในทุกๆสัปดาห์ค่ะเราจะได้มาร่วมกันเปิดบันทึกหน้าสำคัญของประวัติศาสตร์ชีวิตเรื่องราวการสร้างบารมีของแขกรับเชิญต้องบอกคุณรณกรเลยนะคะว่า
ครับ
มากันหลากหลายทุกวงการอาชีพเลยแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะมาเป็นต้นบุญต้นแบบและที่สำคัญจะมอบกำลังใจให้กับคุณผู้ชมทั่วโลกอย่างแน่นอนค่ะอย่างที่ทางรายการเน้นย้ำคุณผู้ชมอยู่เสมอเลยนะคะว่าทุกท่านนั้นคือสถาปนิกผู้ออกแบบชีวิตตัวจริงค่ะ
โดยเฉพาะในวันนี้ครับคุณผู้ชมทางรายการได้รับความเมตตาจากยอดนักสร้างบารมีนะครับที่ในปีนี้ท่านจะได้เป็นพระเถระประจำปีพุทธศักราช 2565 ด้วย
ค่ะ
โดยท่านนะครับก็ให้นิยามของการสร้างบารมีไว้ว่าสุขดีที่หนึ่งเลยรู้สึกปลื้มปีติและมีความสุขตลอดระยะเวลาของการอุปสมบทเป็นพระภิกษุ สุขดีที่หนึ่งเลยสุขใจที่ไหนจะเทียบเท่าได้กับชีวิตพระและในตอนนี้นะครับท่านก็ได้นำความสว่างไสวด้วยธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นกำลังสำคัญเลยครับคุณสายใจวลีที่ทำหน้าที่ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยเรื่องราวของท่านน่าติดตามรับชมรับฟังทีเดียวครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะดังนั้นนะคะเรียนเชิญพบกับพระอาจารย์พระมหาชาตรีวิชาตชโยค่ะวัดพระธรรมกายเท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะกราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เจริญพร
ค่ะ
นมัสการครับ
ก่อนอื่นนะคะก็อยากให้คุณผู้ชมทั่วโลกค่ะได้รู้จักประวัติของพระอาจารย์กันสักนิดหนึ่งนะเจ้าค่ะอยากให้พระอาจารย์ได้เล่าถึงภูมิลำเนาเดิมนะคะแล้วก็ชีวิตวัยเยาว์ค่ะผูกพันกับพระพุทธศาสนาอย่างไรบ้างเจ้าคะ
เจริญพร โรงเรียนที่ พระอาจารย์ได้ศึกษาเรียนสมัยชั้นประถมนั้นก็เป็นชื่อว่าโรงเรียนวัดปากบึงซึ่งเป็นโรงเรียนวัด ทำให้มีพระอาจารย์ที่อยู่ประจำวัดนั้นๆมา สอนธรรมศึกษาตั้งแต่ชั้นประถมเลยก็เลยมีความคุ้นเคยกัน บวกกับโยมป้า ชื่อว่าวาทินีกัลยาณมิตรวาทินีสุขรอบก็เป็นคนพามาเข้าวัดทำบุญที่วัดพระธรรมกาย ด้วยเจริญพร
อ๋อตั้งแต่ยังเด็กๆเลยอย่างเงี้ยเหรอเจ้าคะ
อ๋อใช่แล้วใช่แล้ว
ค่ะพระอาจารย์เจ้าคะแล้ววัยเยาว์เนี่ยพระอาจารย์มีความตั้งใจหรือว่าเห็นใครเป็นไอดอลอย่างไรในการบวชหรือเปล่าเจ้าคะได้มีโอกาสบวชเป็นสามเณรไหมเจ้าคะ
ตั้งแต่เด็กๆเลย ตอนสมัยเด็กๆก็เนื่องจากเราก็เป็นเด็ก อายุยังน้อยๆอยู่9 ขวบ8ขวบ9ขวบ
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้น ก็ไม่ได้มีความคิดอะไรหรอกแต่ว่า ด้วยโยมป้าที่เป็นผู้นำบุญ ทำหน้าที่เป็นผู้นำบุญก็อยากจะให้หลานๆลูกๆมา เอาบุญภาคฤดูร้อน ก็เลยพาไป
อืม
บรรพชาเป็นสามเณรภาคฤดูร้อนหลังจากที่โรงเรียนได้ปิดเทอม
ค่ะ
ก็ที่แห่งแรกที่มีโอกาสได้ไป บวชเป็นสามเณรนั้นก็คือธุดงคสถาน ประจวบคีรีขันธ์
เจ้าค่ะ
เจริญพร
สาธุครับพระอาจารย์ทีนี้รณกรก็พยายามนึกถึงภาพวัยเยาว์ของตัวเองเนี่ยครับพระอาจารย์คือเด็กคนหนึ่งเวลาถ้าเกิดปิดเทอมทางโลกเนี่ยสิ่งสำคัญคืออยากเล่นเกมอยากไปเล่นกับเพื่อนๆแต่ทำไมพระอาจารย์ถึงให้โอกาสตัวเองในการเข้าอบรมที่ธุดงคสถานนะครับโดยเฉพาะบรรพชาเป็นสามเณรในช่วงภาคฤดูร้อนเนี่ยครับ
อืม อืม ใช่ หรือผู้ปกครองบอกอะไรอย่างไรให้เราบวชก็ได้อย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
ครับผม
ก็ตอนสมัยนั้นตอนที่ยังเป็นเด็กๆอยู่ก็ เป็นคนที่แบบว่าเนื่องจากครอบครัวเป็นหาเช้ากินค่ำ
อืม
พ่อแม่ไปทำงานเนื่องจากเป็นพี่ชายคนโต
อืม
ก็เลยไม่ค่อยได้คิดอะไรผู้ใหญ่ท่านว่าอย่างไรท่านสอนยังไงก็ไปตามนั้น
อืม โอ
ท่านอยากให้มาบวชก็มาดูมา
้
อืม
ลองดูว่าเป็นยังไง
ค่ะเรียกได้ว่า
ก็ ทำตามที่ผู้ใหญ่แนะนำเพราะว่าท่านเห็นว่าดีก็
ค่ะ
เลยตามท่าน มาสัมผัสบรรยากาศ
อืม
ก็จะเห็นได้ว่าที่มาอบรมเป็นสามเณรตอนแรกก็จะอยู่ลำบากหน่อยเพราะว่า
ค่ะ
เราก็เป็นเด็กน้อยแล้วก็ไม่คุ้นเคยที่จะมาอบรมตรงนี้แล้วซึ่งมันต่างบ้านเป็นเด็กๆต่างบ้าน
ค่ะ อื ม
แต่พอมาอบรมพระอาจารย์ท่านก็สอนหลายๆอย่างซึ่งทำให้เราได้ซึมซับ ในสิ่งที่ มีความรู้และทรงคุณค่าแล้วก็นำไปสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้เจริญพร
ค่ะพระอาจารย์ตอนนั้นที่ได้มาบวชภาคฤดูร้อนนะคะอายุประมาณเท่าไหร่คะและมีพี่น้องกี่คนแล้วพี่น้องได้มาบวชด้วยไหมคะถ้าเป็นผู้ชาย
ตอนสมัยนั้น ตอนอายุได้ประมาณน่าจะชั้นสักป.3 ถึงป .4 ซึ่งตอนนั้นโยมป้าก็กลัวว่ามาบวชคนเดียวก็จะไม่กล้ามาเพราะว่ายังเด็กอยู่
อ๋อเจ้าค่ะ อืม เจ้าค่ะ
ก็เลยชวนกันเนื่องจากเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายก็ชวนกันมา
สาธุ
สี่คนก็เป็นตัวหลวงพี่หนึ่งตัวพระอาจารย์หนึ่งรูป
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็น้องชาย หนึ่งคนแล้วก็ ลูกชายของโยมป้าทั้งสองคนก็มารวมกันเป็นสี่องค์ตอนนั้นบวชสามเณรก็มาบวชอยู่ด้วยกันเลย
เจ้าค่ะ อือหื อสาธุเจ้าค่ะ
อยู่จนกระทั่งจบโครงการเลยทีเดียวซึ่ง
อืม
อืม
โยมป้ากว่าจะพามาได้ก็ อาศัยบุญกำลังความสามารถระดับหนึ่งเหมือนกันที่จะ
ค่ะ
<chuckles>
พามาบวชได้ทั้ง4องค์เพราะว่า4องค์นั้นก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันเจริญพร
<chuckles> ค่ะ
สาธุครับพระอาจารย์ทีนี้พอจบโครงการครับพระอาจารย์โดยส่วนใหญ่เนี่ยน้องๆเยาวชนเนี่ยก็จะได้มีโอกาสกลับไปเรียนหนังสือในทางโลกนี่ครับแต่ของทางพระอาจารย์เนี่ยได้ตัดสินใจที่จะอยู่ต่อทางธรรมหรือไม่อย่างไรครับและทำไมถ้าอยู่ต่อทางธรรมถึงตัดสินใจที่จะเข้าสู่โครงการหรือว่าอยู่ต่อเนี่ยครับจนกระทั่งมาเป็นพระภิกษุทุกวันนี้ครับ
อืม เพราะอะไร ใช่เจ้าค่ะ
ก็ ตอนนั้นตอนที่พอ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6อยู่ชั้นป.6 หลังจากจบป.6 มา โยมพ่อก็เนื่องจากโยมพ่อเข้าวัดตั้งแต่ ชั้นม.6 ก็คือช่วงนั้นในสมัยน่าจะ เป็นเห็นโยมพ่อเคยเล่าให้ฟังว่าน่าจะเป็นช่วงประมาณขุดดินก้อนแรกถ้า
อ
อืม
จำไม่ผิด
ืม
เพราะตอนนั้นโยมพ่อเพิ่งม.6 ได้มากับกลุ่มของนักศึกษาแต่ตอนนั้นก็แค่มาร่วมงานเฉยๆก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วก็ห่างไปนานมาก จนกระทั่งมาเข้าอีกครั้งเพราะว่ามีโยมป้ากัลยาณมิตรวาทินีสุขรอบเนี่ยเป็นคนแนะนำ
ค่ะ
ก็เลยพามาเข้าวัด ซึ่งหลังจากที่หลวงพี่จบป.6 แล้ว ท่านก็โยมป้าก็พามาอยากจะให้บวชเรียน
อืม
ก็เลยพามา3องค์ก็เป็นตัวหลวงพี่ แล้วก็ลูกชายของโยมป้า ทั้ง2องค์ทั้ง2คนก็ให้มาบวช
ค่ะ
ที่ บวชเป็นสามเณรยุวธรรมทายาท
อืม
เมื่อปี2547 2547บวชที่วัดพระธรรมกาย
ครับ
ค่ะ
แล้วบรรยากาศในการบวชที่โครงการของยุวธรรมทายาทช่วงนั้นนะครับพระอาจารย์อบรมที่ไหนแล้วบรรยากาศการอบรมเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างอยากให้พระอาจารย์ได้เล่าให้ฟังนิดนึงครับ
ตอนนั้นเนื่องจากสถานที่อาคารมันยังไม่ได้เพียบพร้อมมากก็จะมีไซต์อบรมตามที่ต่างๆซึ่ง ในรุ่นยุวธรรมทายาทที่สมัยที่หลวงพี่ไป บรรพชานั้นก็บวช ที่ ได้ทำการอบรมที่อาคารแก้วดวงใจซึ่ง
โอ้
ค่ะ
ปัจจุบันนี้ก็เป็นที่อบรมพระ แล้วก็ปัจจุบันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วซึ่งสมัยนั้นก็มีสามเณรจำนวนกว่า ราวๆประมาณ300รูปเลยทีเดียวซึ่งเยอะมากก็มาอยู่รวมกัน
อื ม ค่ะ
แล้วปีนั้นก็มีพี่เลี้ยงประจำกลุ่ม ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ8องค์ด้วยกันซึ่งโอ้โหเด็กจำนวน300รูปนี่มาอยู่รวมกันก็
ค่ะ
ค่อนข้างจะ บุญบันเทิงเลยทีเดียวสำหรับพระพี่เลี้ยงแต่ท่านก็เมตตาดูแล
อืม <chuckles> ค่ะ
ได้จนจบโครงการ
อืมค่ะบุญบันเทิงที่ว่านี้มีอะไรบ้างอะเจ้าคะอยากให้อาจารย์นึกถึงบรรยากาศตอนนั้นสักนิดหนึ่งแล้วก็อาจจะทำให้หลายๆคนนะคะเห็นบรรยากาศเหล่านั้นกลับคืนมาอีกนิดนึงให้ได้นึกแล้วก็เกิดความปลื้มปิติใจว่าเราผ่านตรงนั้นมาได้อย่างภาคภูมิใจเจ้าค่ะ
ครับ
เจริญพรก็จากที่ ของญาติโยมทุกคนน่ะใครที่ มีครอบครัวมีลูกมีหลานก็จะเข้าใจว่ามีลูกหลานหนึ่งคนนี่ก็ ค่อนข้างวุ่นวายระดับหนึ่งแล้ว
เจ้าค่ะ
มีหลายๆคนก็วุ่นวายระดับหนึ่งแล้ว
อืม
แต่นี่300คน 300
<chuckles>
ชีวิต
ค่ะ
กับต่างหลายๆครอบครัวมาอยู่รวมกันก็โอ้โหค่อนข้างวุ่นวายระดับหนึ่งเลยทีเดียว
ค่ะ
แต่พระอาจารย์ท่าน สามารถที่จะอบรม จนทำให้ทั้ง3รูปนั้นน่ะ300กว่ารูปนั้นน่ะ
ค่ะ
สามารถ เป็นลูกแก้วให้กับพ่อแม่ที่มาอบรมได้ซึ่งพระอาจารย์ท่านเก่งมาก
ค่ะ
ครับ
หลวงพี่ก็มีโอกาสได้รับการอบรมจากท่านท่านก็สอนพร้อมกับพาฝึกสมาธิ
อืม
องค์ไหนองค์ไหนองค์ไหนซนองค์ไหนซนจะไม่ใช้คำว่าดื้อองค์ไหนซนพระอาจารย์ก็จะให้นั่งสมาธิ
ค่ะ
ยิ่งซนเยอะก็ให้นั่งสมาธิเยอะ
อืม <chuckles> ค่ะ
จะทำให้ น้องสามเณรณตอนนั้นก็หายซนไปเยอะเลยทีเดียวกลายเป็นสามเณรดีเลยเพราะว่าถ้า
อืม <chuckles> อื
อืม
เมื่อไหร่ที่ซนพระอาจารย์ก็จะให้เติมบุญในการนั่งสมาธิ
ม อืม ค่ะ
จาก10นาทีเป็น15นาที20นาทีไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ท่านบอกว่าจะทำให้ เติมบุญให้กับน้องสามเณรแล้วน้องสามเณรก็จะไม่ดื้อไม่ซน
อืม
เจริญพร
และนิ่งมากยิ่งขึ้นอีกด้วยเรียกได้ว่าต้องยกเครดิตให้กับพระพี่เลี้ยงเลยนะคะ
ครับ ครับผม ทีนี้ครับพระอาจารย์พอจากช่วงภาคฤดูร้อนที่พระอาจารย์เข้าสู่โครงการบรรพชายุวธรรมทายาทแล้วครับที่อบรมที่แก้วดวงใจจนกระทั่งมาถึงจุดตัดสินใจสำคัญว่าจะเข้าสู่โครงการเรียนพระบาลีนะครับเป็นสามเณรประจำของวัดพระธรรมกาย
ค่ะ
ตอนนั้นจุดเปลี่ยนความคิดของพระอาจารย์อะไรที่ทำให้พระอาจารย์ตัดสินใจเข้าสู่เส้นทางทางธรรมแบบเต็มรูปแบบเนี่ยครับ
เจ้าค่ะ
เจริญพร จุดเปลี่ยนตอนนั้นก็คือ เนื่องจาก โครงการอบรม สามเณรยุวธรรมทายาทนั้นก็จะมีระยะเวลาอบรมจนถึงวันที่24 เมษายน ซึ่งหลังจากประมาณโครงการจะปิดโครงการในครั้งนี้ก็คือประมาณ22 เมษาก็น้องๆสามเณรก็จะทยอยกันลาสิกขากันเพื่อกลับบ้าน
อืมครับ
พ่อแม่ก็จะมารับ ส่วนรูปอื่นที่ยังเหลืออยู่ประมาณวันที่23 24ก็จะมี ทางพระพี่เลี้ยงจากหมู่กุฏิสามเณรปริยัติธรรมท่านก็จะมา แนะนำอธิบายว่าการบวชเรียนเป็นเช่นไร ประโยชน์ของการบวชเรียนเป็นเช่นไรแล้วก็มาแนะแนวเขาเรียกว่าเป็นพระอาจารย์แนะแนวแนะแนวทางว่าเนี่ยเส้นทางบวชเรียนนี่เป็นยังไงบ้างท่านมา ซึ่งณตอนนั้นหลวงพี่ก็ยังไม่มีแผนนะว่าจะมาบวชเรียน
เจ้าค่ะ
ตอนนั้นคิดอย่างเดียวคือว่าเราอยากจะไปเรียนต่อมัธยมกับเพื่อนๆซึ่งสมัยนั้นก็เนื่องจากตัวหลวงพี่อยู่แถวๆทางลาดกระบังก็จะ
อื ม
ต้องการจะไปสมัครเรียนอยู่2สถาบันก็คือเตรียมอุดมน้อมเกล้ากับรัตนโกสินทร์สมโภช แต่ว่า
อืม
ตอนนั้น พอพระอาจารย์มาแนะนำปุ๊บบวกกับโยมป้าก็มาเชียร์ โยมป้าเชียร์อย่างเดียวเลยเชียร์เชียร์เชียร์ว่าอยู่ต่อบวชเณรนู่นนี่นั่น
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าอยู่นี่นะสบายมี
อืม
อาหารอร่อยมีไก่ย่างมี
เจ้าค่ะ
KFC มีครบโอ้มีทุกอย่างเลยตอนนั้นน่ะ
ค่ะ
ครับ
หลวงพี่ก็เนื่องจาก เป็นคนที่มีอัธยาศัยเชื่อฟังผู้ใหญ่ ท่านก็บอกว่าก็เลยเชื่ออ๋อน่าจะดีนะเพราะว่าโยมป้าพูดขนาดนี้แล้ว
ค่ะ
ก็เลยตกลงมา สมัครบวช หลวมตัวมาสมัครบวชเณรบาลี
ค่ะ
ตามที่พระอาจารย์ท่านแนะนำ เจริญพร
ใช้คำว่าหลวมตัว <laughs> ในภาวะเด็กนะคะตอนนั้นและแต่ที่น่าประทับใจก็คือพระอาจารย์เชื่อฟังนะเชื่อฟังผู้ปกครองเชื่อฟังคุณป้านะคะซึ่งดีมากๆเลยและพอได้เรียนได้ศึกษาพระบาลีแล้วมันเกิดความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของพระอาจารย์อย่างไรบ้างเจ้าคะ
ครับ
เจริญพร ครั้งแรกที่เข้ามาอบรมณตอนนั้นจะอบรมที่อาคารแก้วดวงบุญซึ่ง
ค่ะ
หลวงพี่สิ่งที่ตัวเองคิดในใจกับสิ่งที่ตาเห็น มันคนละอย่างเลย
ค่ะ
อืม
ถ้าภาษาทางโลกก็คือไม่ตรงปก
<chuckles>
เพราะว่าหลวงพี่คิดว่าโอ้มันต้องเป็นที่พักที่ดีอะไรอย่างนี้แล้วปรากฏว่าพอมาอยู่โอ้อยู่รวมกันเลย
อืม ค่ะ
แล้วก็แบบ อยู่แบบอันนี้เลยธรรมชาติเลย
อืม
เสื่อหนึ่งผืนหมอนหนึ่งใบแล้วก็กดหนึ่ง
ค่ะ
กดหนึ่งกดก็มาอยู่ รวมๆกันอบรม วันแรกมานี่ก็ละลายพฤติกรรม
ค่ะ
โดยการฝึกระเบียบแถว
อื
ตางๆ
ม่
เสร็จแล้วก็ตามให้ด้วยแบบฉัน ตอนนั้นเขาหลวงพ่อท่านอยากให้ลูกๆเณรแข็งแรงก็จะมีนมหม้อมาให้
ค่ะ
ซึ่งหลวงพี่เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบฉันนมหม้อื
อ ม
ไม่ค่อยชอบฉันนม แต่ตอนนั้นแบบต้องมาฉันกันเป็นลิตรเป็นลิตรเลยก็โอ้โหใช้ความพยายามเหมือนกัน
อืม ค่ะ
พอมาอบรมตรงนั้นก็มีพระอาจารย์ท่านมาแนะแนวว่าเนี่ยนะ ข้อดีของการมาบวชเรียนบาลี ก็คือได้มาศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ บอกว่าทางวัดพระธรรมกายเนี่ยนะจะมีการส่งเสียเรียน เรียนภาษาจนกระทั่งส่งไป เผยแผ่ธรรมะณต่างประเทศเลย
อืม
ซึ่งตอนนั้นพระอาจารย์ที่มาแนะแนวตอนนั้นหลวงพี่จำได้เลยก็คือ พระมหาสุวิทย์ หลวงพี่ไม่มั่นใจว่าท่านเป็นด็อกเตอร์อย่างพระมหาสุวิทย์ธรรมิกะมุนิ
ครับ
เรียนธรรม 9ประโยคนาคหลวง
เจ้าค่ะ
ท่านมาแนะแนว ว่าข้อดีของการบวชเรียนเป็นยังไงบ้างตอนนั้นท่านมาทำให้หลวงพี่แล้วท่านมาพูดคำหนึ่งที่หลวงพี่สะดุดใจก็คือถ้ามาบวชเรียนบาลีแล้วจะสามารถได้ไป ศึกษาต่อที่ต่างประเทศ
อืม
ก็หลวงพี่ก็คิดว่าโอ้ อย่างนั้นก็อยากมาอเมริกามากเลยเพราะว่าตอนนั้นตอนเด็กๆเคยดูแบบพวกภาพยนตร์หนังฮอลลีวูดอะไรพวกนี้ก็เลยคิดว่าอยากจะมาเที่ยวอเมริกาสักครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
พอพระอาจารย์พูดอย่างนั้นก็เลยทำให้ เป็นแรงบันดาลใจว่าอนาคตอาจจะมาศึกษา มาหาประสบการณ์ที่ต่างประเทศ
อืม
เจริญพร
อืมครับพระอาจารย์ทีนี้พอเท่าที่ฟังพระอาจารย์เล่าให้ฟังเนี่ยชีวิตของสามเณรประจำของวัดพระธรรมกายเนี่ยไม่ใช่สุขสบายเขาเรียกว่าความลำบากเนี่ยจะสร้างคนได้
อืม ค่ะ
แต่มันต้องมีความสุขอะไรบางอย่างครับพระอาจารย์ที่ว่าสุขแบบสามเณรประจำของวัดพระธรรมกายที่สามารถทำให้พระอาจารย์เนี่ยบวชแบบบรรพชาไปวันต่อวันวันต่อวันวันต่อวันจนเป็นพระภิกษุในที่สุดเนี่ย
ค่ะ อืม
อะไรคือความสุขจากการเป็นสามเณรประจำของวัดพระธรรมกายครับ
เจริญพร สิ่งแรกคือเนื่องจากเรามาสร้างบารมีกันเป็นทีม พระอาจารย์ก็จะย้ำเสมอว่าเราสร้างบารมีกันเป็นทีมเพราะฉะนั้นเราต้องทำอะไรกันเป็นทีมเวิร์ก
อืม
ทำให้ ในปีนั้นก็ทำให้หลวงพี่แต่ก่อนหลวงพี่จะไม่ค่อย ไป ออกไปเดินออกไปเล่นกับเด็กๆทั่วไปเพราะว่าสมัยนั้นเนื่องจาก ครอบครัวเป็นครอบครัวลำบากก็ช่วยแม่ขายของทำงาน
อืม
ก็เลยไม่มีโอกาสได้ไปออกไปเล่นไปอะไรกับตามภาษาวัยเด็กๆแต่พอมาตรงนี้ปุ๊บ
เจ้าค่ะ
มันก็ได้ปลดล็อก ความกังวลว่าเราไม่ได้มีโอกาสได้พูดคุยได้เล่นกับเพื่อนๆเลยคราวนี้มาเจอเพื่อนๆ ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ดีนะมีเพื่อนต่างๆซึ่งเพื่อนๆที่มาตอนนั้นก็180กว่ารูปเลย
อืม ค่ะ เจ้าค่ะ
อืม
ก็อยู่ร่วมกันอบรมสร้างบารมีกันไป
ค่ะ
แล้วก็พระอาจารย์ท่านก็ใจดีพระอาจารย์ท่านใจดีท่านก็เมตตาสอน
อืม
ท่านเป็นดั่งพี่ชายเลย
เจ้าค่ะ
ท่านดูแลดีมาก
อืม
หลวงพี่ก็ ท่านให้ทำอะไรก็แต่หลวงพี่จะง่ายๆหน่อยก็คือท่านให้ทำอะไรก็ทำก็ไม่ได้ค่อยคิดอะไรมาก
อืม
อาจจะมีลำบากบ้างอะไรบ้างหลวงพี่ก็คิดว่ามันเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เช้าแล้วมันก็ไม่มีอะไรละ
อืม อืม
เราก็ทำตามที่พระอาจารย์ท่านสอนท่านอะไรไป มันก็ทำให้เราสามารถผ่านตรงนั้นมาได้ไม่ยากนัก
อืม
เจริญพร
เจ้าค่ะฟังพระอาจารย์พูดอย่างนี้ต้องบอกว่าการอยู่ของพระอาจารย์นะคะอยู่เหมือนครอบครัวเลยมีพระพี่เลี้ยงก็เปรียบเสมือนพี่ชายมีคุณครูไม่ใหญ่นะคะก็เปรียบเสมือนโยมพ่ออย่างนี้เลยนะเจ้าค่ะ
อืม
อยากให้พระอาจารย์ได้เล่ากิจวัตรกิจกรรมสักนิดนึงเจ้าค่ะในชีวิตของสามเณรก่อนที่จะเป็นบวชพระนะเจ้าค่ะว่ากิจกรรมเนี่ยทำอะไรบ้างเจ้าค่ะในแต่ละวันเผื่อน้องๆนะคะเตรียมที่จะมาบวชเป็นสามเณรจะได้ทราบเจ้าค่ะ
เจริญพร ก็กิจวัตรกิจกรรมสามเณรจากที่ ทุกคนได้รู้คร่าวๆก็คือท่านก็จะตื่นเช้าใช่ไหมตื่นเพราะสมัยนั้นโอ้โห
ค่ะ
เด็กอายุขนาดนั้นนะต้องมาฝึกกิจวัตรนี่มันเป็นเรื่องที่ยากพอสมควรเหมือนกัน
อืม
บางคนก็ฝึกได้บ้างบางคนก็ใช้เวลาฝึกนานหน่อย
เจ้าค่ะ
ซึ่งแต่ละคนก็จะมีพระอาจารย์ท่านจะคอยเช็คกิจวัตรกิจกรรมท่านก็จะเมตตามาปลุกแต่เช้าเลยตี 5เพื่อจะมาทำวัตรสวดมนต์ ทำวัตรสวดมนต์เมื่อเสร็จแล้ว เราก็เตรียมตัวไปฉันเช้าเดินทางสมัยนั้น หลวงพี่ยังมีโอกาสได้ไปฉันเช้า ที่สภาธรรมกายสากลหลังคาจาก
ครับ
เจ้าค่ะ
น่าจะเป็นปีสุดท้ายก่อนที่จะทำการ ปรับเปลี่ยน ปีนั้นก็ไปมีเพราะตอนนั้นไป ฉันเพลฉันเช้าฉันเพลกันที่สภาจากก็มีโอกาสได้เรียนรู้วัฒนธรรมจาก พี่สอนน้องพี่เนนสอนน้องซึ่งเป็นพี่เนนที่ท่านมีโอกาสได้มาสร้างบุญสร้างบารมีก่อนท่านก็จะมา สอนว่าต้องอุปถากพระยังไงบ้างเก็บหม้อเก็บจานเก็บชามยังไงบ้างตอนเช้า ตอนเที่ยงท่านมาถวายความรู้ตรงนี้
เจ้าค่ะ
เมื่อเสร็จแล้วช่วงพอหลังจากที่เสร็จจากตรงนั้นกลับมาก็มาเรียน เป็นเขาเรียกว่าเป็นเรียนพื้นฐานเพราะว่าสามเณร แต่ละคนนั้นมาจากต่างที่ต่าง
ค่ะ
เขาเรียกว่าต่างที่ต่างจังหวัดหลายๆคนความรู้ภาษาแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนก็มาจาก ภาคเหนือก็จะเป็นภาษาไทยสำเนียงหนึ่ง
<chuckles> เจ้าค่ะ
บางคนจะมาจากอีสานก็เป็น
อื ม
ภาษาไทยอีกสำเนียงหนึ่ง
ค่ะ
ก็มาเรียนภาษาไทยโดยครู โยมอาจารย์ที่เป็นคนสอนภาษาไทยเขาจะมาสอนภาษาไทย
เจ้าค่ะ
เบื้องต้นเพื่อให้เป็นการปรับจูนให้ทุกๆรูปนั้นมีพื้นฐานภาษาเท่ากันเพราะว่ามันจะเป็น รากฐานในการไปเรียนภาษาบาลีต่อ ซึ่งพระอาจารย์ท่านก็จะให้มาเรียนกันตอนบ่ายก็จะเป็นวิชาพื้นฐานภาษาไทยคณิตศาสตร์แล้วก็วัฒนธรรมชาวพุทธต่างๆวัฒนธรรมองค์กรเพื่อให้เรามีความรู้เบื้องต้น พร้อมที่จะไป รองรับการเรียนบาลีนักธรรมในอนาคต
อืม
เจริญพร
สาธุครับพระอาจารย์ทีนี้จากกิจวัตรกิจกรรมของการเป็นสามเณรประจำของวัดพระธรรมกายเนี่ยก็คือเน้นการเรียนพระบาลีเป็นหลักแล้วก็รวมไปถึงการปฏิบัติธรรม
เจ้าค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
จนกระทั่งมาสู่การตัดสินใจครั้งสำคัญของพระอาจารย์อีกครั้งหนึ่งครับนั่นก็คือการเข้าสู่การอุปสมบทอุทิศชีวิต
อืม
อยากกราบเรียนถามพระอาจารย์ว่าจุดตัดสินใจตรงนั้นเนี่ย สิ่งใดที่ทำให้พระอาจารย์แน่วแน่เลยครับต่อมโนปณิธานที่จะมุ่งไปสู่เป้าหมายตรงนั้นนะครับ
เจริญพร ก่อนที่จะมาถึงการบวชอุทิศชีวิตนั้นก็ หลวงพี่ก็ตอนนั้นพระอาจารย์ตอนนั้นก็ มีโอกาสรับบุญเป็นพี่เณร
อืม
แล้วอะไรก็ตามที่พระอาจารย์ท่านมอบหมายงานเราก็รับบุญในตรงนั้น เป็นพี่เณรคอยดูแลกิจวัตรกิจกรรมต่างๆจนกระทั่งพอเรา ดูแลแต่ละปีแต่ละปีจนกระทั่งในที่สุดอายุเราก็ครบบวชพร้อมกับเพื่อนๆสามเณรที่ร่วมสร้างบารมีมาด้วยกัน
เจ้าค่ะ
พออายุเริ่มครบบวชพระอาจารย์ท่านก็เมตตาเปิดโอกาสให้ ได้เบรกได้พักงานตรงนี้แล้วมอบหมายงานให้กับ น้องๆสามเณรที่ติดตามในภายหลังได้รับช่วงต่อเราเป็นการส่งไม้ผลัด เพื่อที่ให้เหล่านั้นมาเตรียมตัว
อืม
เตรียมใจ ให้พร้อมสำหรับการบวชเป็นพระก็คือจะมาศึกษา พระธรรมวินัยศึกษาวัฒนธรรมศึกษาประวัติการสร้างบารมีต่างๆเพื่อให้พร้อมสำหรับการเป็นพระก็คือเตรียมความพร้อม1ปีพระอาจารย์ท่านก็จะพา
เจ้าค่ะ
มา สอนต่างๆเพื่อให้ พร้อมที่จะทำหน้าที่ตรงนี้แล้วก็พร้อมที่จะบวชเป็นพระจะเป็นความรู้ต่างๆเกี่ยวกับพระภิกษุเลยทีเดียว เจริญพร
ค่ะนี่ก็เป็นการเตรียมตัวการเตรียมพร้อมที่จะบวชอุทิศชีวิต
ครับ
นะคะค่ะพระอาจารย์คะต้องบอกว่าเรื่องราวของพระอาจารย์เนี่ยยังมีอีกมากมายเลยเพราะว่าตอนนี้ก้าวเข้าสู่การอุปสมบทอุทิศชีวิตแล้วใช่ไหมคะแต่ว่าเบรกหน้าช่วงนี้ให้พระอาจารย์พักกันสักครู่สักนิดหนึ่งนะจ๊ะคะ ค่ะแล้วเบรกหน้าค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะมาติดตามต่อในเรื่องของเมื่อบวชแล้วพระอาจารย์เนี่ยมีหน้าที่ประจำอะไรอย่างไรบ้างรวมไปถึงแรงบันดาลใจที่ทำให้พระอาจารย์ส่วนหนึ่งในการบวชเนี่ยก็คืออยากจะไปต่างประเทศ
ครับ
นั่นก็คือสหรัฐอเมริกาและบุญไหนที่พระอาจารย์เนี่ยประทับใจมากยิ่งขึ้นไปอีกนะคะเราจะมาติดตามในช่วงหน้าและสุขแบบพระเป็นอย่างไรพักกันสักครู่เดียวค่ะ
สักครู่ครับ
อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา